ตอบได้ครับคำถามนี้ ทหารไม่ยุ่งการเมืองเนี่ยมันจะเท่สง่างามมาก และเป็นหลักเป็นแก่นให้กับแผ่นดินนี้ คุณจะว่ายังไงกับเรื่องของคุณการเมือง สภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาคุณก็ว่ากันไป แต่อย่าเอาอำนาจที่มันผิดๆมาสั่งทหาร ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติตามรัฐธรรมนูญและปฏิบัติตามคำสั่งที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ถูกสั่งสอนมาแบบนี้และทหารที่คุณแต่งเครื่องแบบในหน้าที่อยู่ คุณต้องไม่ยุ่งการเมือง ถ้าคุณยุ่งเมื่อไหร่ การเมืองนั้นก็จะได้คุณเป็นลูกน้องเพิ่มขึ้นมาอีก และประเทศชาติประชาชนอีกขั้วหนึ่งล่ะเขาจะพึ่งใครคำพูดนี้จะต้องอยู่ในปากคนที่ยังอยู่ในตำแหน่งทหารทุกคน